สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือดังอีกเล่มหนึ่งนะคะ Good to Great ของ Jim Collins ค่ะ
ครับผม
คำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ อะไรที่ทำให้องค์กรบางแห่งเนี่ยเอ่อสามารถก้าวกระโดดจากที่แบบว่าดีอยู่แล้ว ไปสู่จุดที่เรียกว่ายิ่งใหญ่จริง ๆ แล้วก็ยั่งยืนด้วย
ครับ
วันนี้เราเลยจะมาลองสกัดเอ่อแกนสำคัญสำคัญจากงานวิจัย ห้า ปีของเขา ที่เปรียบเทียบเอ่อบริษัทที่ยิ่งใหญ่กับบริษัทที่ดี แต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ
ครับ ซึ่งผมว่าหลักการพวกนี้น่าสนใจนะ คือมันอาจจะไม่ได้ใช้ได้แค่กับองค์กรใหญ่ ๆ
อือฮึ
มันอาจจะเอามาปรับใช้กับเป้าหมายอื่น ๆ ของเราก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว คือการหาให้เจอว่าอะไรคือความแตกต่างจริง ๆ เนี่ย ผมว่าสำคัญมาก
ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า แนวคิดหลักๆ ที่วันนี้เราจะคุยกันนะคะ ก็จะมีผู้นำระดับ ห้า
ครับ
การให้ความสำคัญกับคนก่อนเรื่องทิศทาง
อือฮึ
แล้วก็เรื่องการกล้าเผชิญหน้าความจริง กับเออแนวคิดที่ชื่อแปลกๆหน่อย แนวคิดเม่นค่ะ
ครับผม
เริ่มที่เรื่องผู้นำก่อนเลยไหมคะ ผู้นำระดับ ห้า เนี่ยเออมันเป็นยังไงคะ
ครับผม
เท่าที่อ่านอ่านๆดูนะคะ มันเหมือนกับเออเป็นการผสมผสานสิ่งที่ดูขัดกันมาก ๆ เลย คือหนึ่งต้องมีความถ่อมตัวมากๆ
ครับ
ไม่ชอบออกหน้าไม่เอาเครดิตให้คนอื่นไป
อืม
แต่อีกด้านหนึ่งกลับมีความมุ่งมั่นในงานแบบแรงกล้ามากๆ คือทำทุกอย่างเพื่อองค์กรสำเร็จไม่ยอมแพ้ง่าย
ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าภาพจำของผู้นำเก่ง ๆ ที่เราเห็นบ่อยๆ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ดูมีบารมี พูดเก่ง
ๆ ค่ะ ค่ะ
แต่คอลลินส์เขาไปเจอว่าผู้นำที่พาองค์กรไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ เนี่ย กลับเป็นคนแบบเอ่อคนที่ดูเงียบๆถ่อมตัว แต่ข้างในนี้มุ่งมั่นสุดๆ
อือหือ
คือเขาจะให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ขององค์กรมากกว่าชื่อเสียงตัวเอง ซึ่งมันก็แบบท้าทายความคิดเดิมๆของเราเหมือนกันนะครับ
จริงค่ะ แล้วพอได้ผู้นำแบบนี้มาแล้วเนี่ย สิ่งแรก ๆ ที่เขาทำก็ดันไม่ใช่เรื่องวางแผนวางกลยุทธ์ก่อนด้วย แต่เป็นหลักการที่ว่า คนมาก่อนแล้วค่อยหางาน หรือ first who then what
ครับผม
เหมือนกับว่าต้องเลือกคนที่ใช่ให้ขึ้นมารถบัสคันเดียวกันก่อน แล้วค่อยมาดูกันว่าจะขับไปทางไหนดี
ใช่เลยครับ แล้วคำว่าคนที่ใช่ในที่นี้เนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ว่าเก่งโปรไฟล์ดีอย่างเดียวนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่เน้นไปที่คนที่มีวินัยในตัวเอง มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีค่านิยมที่มันสอดคล้องกับองค์กรจริงๆ
อืม
เขาเชื่อว่าถ้าได้ทีมที่ใช่มาแล้วเนี่ย ต่อให้ตอนแรกยังไม่รู้ทิศทางเป๊ะๆเดี๋ยวคนเหล่านี้เขาจะช่วยกันคิด ช่วยกันหาทางไปสู่เป้าหมายที่ดีที่สุดได้เอง
ค่ะ
คือถึงจะต้องเปลี่ยนแผนกลางทางคนที่ใช่ก็จะไปด้วยกันได้ มันเหมือนเราลงทุนกับคนมากกว่าแค่ตัวแผนนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอมีผู้นำที่ใช่ มีคนที่ใช่แล้ว step ต่อไปก็คือต้องกล้าเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย
ครับ อันนี้ก็สำคัญ
คือไม่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันจะเป็นยังไง จะดีไม่ดีต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อน ห้ามหลอกตัวเองเด็ดขาด
ใช่ครับ เพราะถ้าเราไม่ยอมรับความจริงเนี่ย เราก็จะตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายๆ
อือหือ
แล้วการเผชิญหน้าความจริงเนี่ย มันจะนำไปสู่การค้นพบสิ่งสำคัญมาก ๆ ที่เขาเรียกว่า แนวคิดเม่นหรือ the Hedgehog Concept
ค่ะ ชื่อน่ารักดีนะคะ แนวคิดเม่น
ครับ มันคือการหาจุดตัดของ สาม คำถามสำคัญครับ คือ หนึ่ง. อะไรคือสิ่งที่เราหรือองค์กรเราหลงใหลมาก ๆ ทำแล้วมีความสุข
ค่ะ
สอง. อะไรคือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในโลก อาจจะดีกว่าคนอื่นมาก ๆ เลย
อืม
และ สาม. อะไรคือตัวขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ หรือตัวสร้างคุณค่าที่สำคัญที่สุดของเรา
อ๋อ เหมือนกับเม่นที่รู้ว่าจุดแข็งสุดยอดของตัวเองคือการม้วนตัวเป็นหนามป้องกันตัว
ครับผม
ก็เลยใช้แต่วิธีนั้น ไม่พยายามจะไปวิ่งเร็ว หรือปีนต้นไม้เหมือนสัตว์อื่นที่อาจจะเก่งหลายอย่างแต่ไม่สุดสักทาง
ถูกต้องครับ พอเราหาเจอว่าไอ้จุดแข็งที่แหลมคมที่สุดของเรา ที่เราทั้งรัก ทั้งเก่งแล้วก็สร้างผลตอบแทนได้เนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้องค์กรมีโฟกัสที่ชัดเจนมากๆ ไม่วอกแวกง่าย
แล้วการจะรักษาโฟกัสนี้ไว้ได้เนี่ย ก็ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมแห่งวินัยด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่เลยครับ คือไม่ใช่แค่ผู้นำมีวินัย หรือมีกฎระเบียบเยอะๆนะครับ แต่หมายถึงคนในองค์กรส่วนใหญ่มีวินัยในความคิดและการกระทำ
อืม
คือคิดและทำในสิ่งที่สอดคล้องกับแนวคิดเม่นอย่างสม่ำเสมอ ทำสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้จะไม่มีใครมาคอยจ้ำจี้จ้ำไชก็ตาม
ค่ะ ฟังดูต้องใช้ความพยายามเหมือนกันนะคะ แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะคะ สมัยนี้ดูเหมือนจะขาดไม่ได้เลย มันอยู่ตรงไหนในโมเดลนี้คะ
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจครับ คือ Collins เขาไม่ได้บอกว่าเทคโนโลยีไม่สำคัญนะครับ
ค่ะ
แต่เขามองว่ามันเป็นตัวเร่งหรือ Technology Accelerator ไม่ใช่ตัวสร้างความยิ่งใหญ่
อ๋อ เป็นตัวเร่ง
ใช่ครับ หมายความว่าถ้าองค์กรมีพื้นฐานที่ดีมาก ๆ อยู่แล้ว คือมีผู้นำระดับ ห้า มีคนที่ใช่ มีแนวคิดเม่นที่ชัดเจน มีวัฒนธรรมแห่งวินัย
ค่ะ
การนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมเข้ามาใช้เนี่ย มันจะช่วยให้องค์กรพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นมาก ๆ เหมือนติดเทอร์โบ
อือหือ
แต่ถ้าพื้นฐานเดิมมันยังไม่ดี ยังไม่แข็งแรง ต่อให้เอาเทคโนโลยีล่าสุดเข้ามาใช้ มันก็อาจจะไม่ช่วยอะไร หรืออาจจะยิ่งทำให้แย่ลงก็ได้
ค่ะ เข้าใจเลย เหมือนกับว่าเทคโนโลยีมันเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะเสกความสำเร็จได้เอง
ถูกต้องครับ มันต้องมีแกนหลักที่ดีก่อน เทคโนโลยีถึงจะเข้ามาเสริมพลังได้จริง
สรุปแล้วเส้นทางจากดีไปสู่ยิ่งใหญ่ตามแนวคิดของคอลลินส์นี่ คือต้องเริ่มจากเอ่อผู้นำที่ใช่ คือผู้นำระดับ ห้า ที่ถ่อมตัวแต่มุ่งมั่น
ครับ
แล้วก็ต้องเลือกคนที่ใช่เข้ามาร่วมทีมก่อนจะกำหนดทิศทาง
ครับผม
จากนั้นก็ต้องกล้าเผชิญความจริง เพื่อจะหาแนวคิดเม่นหรือจุดแข็งที่แท้จริงของเราให้เจอ
ใช่ครับ
แล้วก็สร้างวัฒนธรรมแห่งวินัย ให้คนคิดและทำในสิ่งที่สอดคล้องกัน สุดท้ายค่อยใช้เทคโนโลยีเป็นตัวเร่งให้เร็วขึ้น
เยี่ยมเลยครับ สรุปได้ครบถ้วนเลย
ทั้งหมดนี้ก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องมีวินัยมากๆเลยนะคะ
ครับผม ทีนี้มันก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับว่าเอ๊ะหลักการเหล่านี้เนี่ยเราจะเอาไปปรับใช้นอกบริบทองค์กรได้ยังไงบ้าง
อือหือน่าคิดค่ะ
เช่น เอาไปใช้กับการพัฒนาตัวเอง หรือการทำงานเป็นทีมเล็กๆ หรือแม้แต่โครงการเพื่อสังคมอะไรแบบนี้
ค่ะ
แล้วในบรรดาหลักการทั้งหมดเนี่ย อะไรคือสิ่งที่ดูท้าทายที่สุดที่เราจะเอาไปปรับใช้จริง ๆ แต่ถ้าทำได้สำเร็จมันก็น่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุดเหมือนกัน
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ทิ้งท้ายไว้ให้กลับไปคิดกันต่อได้เลยนะคะสำหรับใครที่ฟังแล้วสนใจอยากจะเจาะลึกรายละเอียด หรือดูตัวอย่างเคสต่างๆ เพิ่มเติมก็แนะนำให้ลองไปหาหนังสือต้นฉบับ Good to Great มาอ่านกันดูนะคะ
ครับผม แนะนำเลยครับ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลเชิงลึกค่ะ
ยินดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ